แกงหน่อไม้ดองเนาะ เพราะว่าเฮาคั่วเครื่องแกงให้หอมแล้ว เครื่องแกงเฮาก็จะมีพริก ตะไคร้ หัวหอมแดง คั่วไก่เฮา ไก่เฮาให้สุก คั่วให้ใส่พริกแกงเฮาให้หอม หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง ใส่ใบแมงลักหอมๆ พอเฮาคั่วไก่ได้ประมาณ 70% เฮาจะใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองคือว่าหน่อไม้ส้มเฮาลงไปเนาะ โอ้ย หน่อไม้ดองเฮาก็คือเฮ็ดตอนมุ่นคักแท้ โอ้ย ตอนแลบโพดเนาะ แต่ว่ามนชนบ่มักตอนแลบปานนี้ดอก มันน้อยโพด มักตอนสิใหญ่กว่านี้ คั่วใส่กัน คั่วใส่กันให้หอมก่อนพี่น้อง ให้หน่อไม้ดองเฮาสุก ให้ไก่เฮาสุก <coughs> มันเฮาก็จะปรุง ปรุงด้วยเกลือ เกลือลงไป ฝนก็สิมาเพราะฝนนี่นี่ เกลือลงไป ผงนัว ผงนัวเฮา ใส่น้ำปลาสักเล็กน้อย เฮาจะบ่ใส่ปลาร้า เฮาจะบ่ใส่ปลาร้าให้พี่น้อง แกงหน่อไม้ดอง ฝนก็จะมาแล้วเด้พี่น้อง หอมขนาดพี่น้อง หอม หอมมาก อันนี้เราจะเพิ่มน้ำลงไป เพิ่มน้ำล้างครกลงไป นี่ให้น้ำนี่เฮาเดือด ให้น้ำเดือดก่อนเนาะ พอน้ำเดือดแล้วอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าทุกอย่างมันสุกแล้ว เฮาจึงมาชิมรสชาติ ชิมว่าถ้ามันบ่นัว เฮาก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไปจักหน่อย ถ้ามันนัวได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักหรือว่าอีตู่บ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บใบมะกรูดมาใส่นำ เพิ่มความหอมอยู่พี่น้อง